สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่กับช่อง Takeไม้Home มาต้นไม้กลับบ้านนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับบอนดำตัวหนึ่งครับ เป็นเอ่อ บอนดำที่มีราคาถูก ยังไม่แพงมาก หาซื้อได้ตามทั่วไปครับ นั่นก็คือเจ้า blackmagic ครับ นี่ครับ
ใส่ฝั่งนี้ดีไหมวะ
เพื่อนๆเห็นไหม เห็นชัดไหมครับ นี่คือบอนดำเจ้า blackmagic ตอนนี้พี่ชายให้มาให้เครดิตพี่ชายนิดนึง ให้มาทำพันธุ์ เดี๋ยวผมจะแยก ก็เลยทำคลิปให้ดูนิดนึง นี่ครับ เจ้าบอน Black Magic เนี่ย มันมีหลายชื่อครับ Elephant Elephant Ear Black Magic Elephant Ear Black Elephant Ear Plant แล้วก็ถ้าชื่อภาษาไทยของมันก็เป็น เอ่อ มนต์ดำ บอนมนต์ดำ หูช้างดำ เอ่อ บอนดำจีน แล้วแต่คนเรียก แต่ส่วนมาก ทั่วไปจะรู้กัน รู้จักกันในชื่อ Black Magic ซึ่งราคาก็ เมื่อก่อนหลักร้อยครับ <coughs> ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเป็นสองร้อย สามร้อย ถึงพันหนึ่ง แล้วแต่ฟอร์ม แล้วแต่ฟอร์มใบ ขนาดของใบ อ่า มันเป็นตระกูลโลโคคาเซีย อ่า จะไม่มีหัว จะเป็นไหล นี่คือไหลเขา ไหลเขา มันเป็นรากเนี่ยครับ มันไหลมา เขาก็เรียกไหล อันนี้ครับจะแตกเป็นต้น อันนี้ตรงตุ้มนี่จะเป็นราก เนี่ยครับ เนี่ยมันจะไหลมา เขาก็เรียกไหลกัน เราก็ตัดตรงนี้ครับ เอาไปชำ เอาไปชำมันก็จะได้ต้นหนึ่งต้นละ เป็นพืชที่ <coughs> โทษทีครับ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายทนทาน ปลูกได้ทั้งในน้ำบนบก ดินเหนียว ดินร่วน ปลูกได้หมดครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าปลูกกลางแดดเปรี้ยงเลยนะฮะ ใบเขาจะใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็มีสีดำ ดำสนิทเลยครับ มนดำเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยงไว้ในใต้ร่มไม้หรือแสงลำไรใบเขาจะกลายเป็นสีเขียว ไม่ดำสนิท แต่พ่อค้า ก็ก็บอกว่ากลายเป็นบอนกลาย แบล็คเมจิกกลาย เพื่อที่จะอัพราคา ซึ่งผมไม่เข้าใจ <laughs> ไม่ make sense กับตรงนี้ ก็แล้วแต่ครับ ใครทำก็ทำไปครับ เนี่ยครับ มันจะไม่มีเนื้อไม้นะครับ จัดอยู่ในพืชล้มลุกไม่มีเนื้อไม้ ราคาไม่แพงจริงๆครับ หาซื้อได้ครับ ทุกวันนี้บอนราคาแพงนะครับ เกือบทุกตัว แต่ตัวนี้ยังจับต้องได้ ก็เลยเอามาให้ดูกัน ให้ดูอีกทีครับ นี่ อยากได้อยากได้เกือบสิบต้นนะครับต้นเนี้ย ขอบคุณพี่ชายมากเลยครับ ก็ผมก็พามาแนะนำ ให้เพื่อนๆรู้ ก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะ ออกไปตระเวนหาซื้อมา เลี้ยงนะครับ เลี้ยงง่ายปลูกทนทาน แนะนำตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงหลักร้อยครับ เอ่อ วันนี้ไม่มีอะไร ขอขอฝากเพจอีกเพจหนึ่งครับ เพจ takeไม้Home ครับ เข้าเข้าไปที่ Facebook ก็พิมพ์คำว่า takeไม้Home เป็นชื่อร้านผมเลยครับ แล้วก็เป็นชื่อช่อง เนี่ยแหละครับว่า takeไม้Home เอ่อเพจนั้นผมจะลงรูปต้นไม้พวกไม้ด่างไม้กระแส เอ่อลูกค้าเขาก็จะติดตามผมในช่องทางเพจ แล้วช่องทาง YouTube ขอบคุณมากนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผม ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ